ข่าวล่าสุดวันนี้ พายุไซโคลนเริ่มแรงขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 มาติดตามประกาศแจ้งเตือน และรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน เรื่องพายุดีเปรสชันมีโอกาสทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไซโคลน และจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคมนี้ ซึ่งจะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยในวันนี้มีหลายจังหวัดหลายภาคได้รับผลกระทบจากพายุไซโคลนนี้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมในบริเวณดังกล่าว จึงทำให้มีความร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม จึงทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดพายุฤดูร้อน โดยมีนักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวในสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วเจอกับพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งตามคลิปจะเห็นได้ว่า ลมพายุพัดโหมเข้ามาทำให้หลังคาหักโค่น ซึ่งเป็นที่หวาดเสียวและอันตรายมาก แต่โชคดีที่นักท่องเที่ยวทั้งหมดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หรือเป็นอันตราย จึงขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะในบริเวณประเทศไทยตอนบน ใช้ความระมัดระวังในขณะที่มีฝนตก ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ และในวันนี้ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนว่า พายุดีเปรสชันซึ่งมีแนวโน้มคาดว่าจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลนลูกแรกของปีนี้ ซึ่งจะมีชื่อว่าอัศนี ตำแหน่งอยู่ที่ละติจูด 11.6 ลิบดาเหนือ ลองจิจูด 90.4 ลิบดาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าความกดอากาศอยู่ที่ 1,001 มิลลิบาร์ แนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ คาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาตอนกลางทางด้านทิศตะวันตก และจะทำให้มีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ 22 มีนาคมนี้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ประเทศเมียนมาเท่านั้นที่จะมีฝนตกหนัก ในบริเวณประเทศไทย ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว ในบริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงถูกปกคลุมด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ซึ่งทำให้ในช่วงกลางวันจะมีอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่ และเมื่อเจอกระแสลมที่พายุได้พัดเข้าหาประเทศไทย ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าเสริมอีกแรงหนึ่ง ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 22 มีนาคม 2565 ส่วนสภาพอากาศในวันนี้ บริเวณภาคเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มสภาพอากาศดังกล่าว พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่า ในบริเวณตอนบนของประเทศจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ประกอบกับพายุดีเปรสชันได้ทวีกำลังแรงขึ้น จึงส่งผลทำให้บริเวณตอนบนของประเทศ รวมถึงภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วย พร้อมกันนี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ